สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ สิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดแล้วนะคะจะได้ฟังหวยลาวกันละมื้อนี้พี่น้องหวยฮานอยก็แตกตะบี้ตะบันเลยจริงๆค่ะสำหรับเซียนสายลับแตกสามหน่วยค่ะมื้อนี้ เมื่อวันที่สิบหกเนาะแตกไปสามหน่วยถ้าเบิ่งวันที่สิบเจ็ดบัดนี้อาจารย์ที่ส่งมานะคะแต่วันนี้เรามาดูหวยลาวของคุณลุงส่งก่อนนะคะหลังจาก ดี เอ็น เอ แตกสองศูนย์ศูนย์สองค่ะพี่น้อง โวบมาคักมาแน่อีหลีสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะอ่าเซียนของเรานี่โคตรโคตรเซียนจริงๆเลยนะคะพี่น้องให้หลุดก็หลุดไม่นานเนาะค่ะหวยลาวนี่มาหลายสำนักแล้วนะคะพี่น้องคะค่ะ ของลุงส่งนี่มาแน่นอนนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เขาก็บอกกันในช่วงเวลากลางคืนค่ะพี่น้องแต่ว่าจะไปเจอกันอีกตอนเช้านั่นแหละคิดว่า <laughs> ไปบอกกันในวันเสาร์วันที่สิบเจ็ดค่ะพี่น้องอ่าสิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ อ่าเป็นวันที่มีฤกษ์งามยามดีเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะจะคุยอะไรเรื่องอะไรก็ตัดสินใจได้คุยได้นะคะในวันนั้นนะคะแล้วก็ต้องเลือกเวลาด้วยนะคะหลังจากหกโมงเย็นไปนะคะถึงหกทุ่มค่ะ จะบอกรักบอกเลิกบอกปัญหาแก้ไขอะไรอะไรก็คือในเวลานี้นะคะอืมแล้วก็ เลขที่เป็นมงคลนะคะเลขที่เป็นมงคลก็มีเลขเก้าเลขสาม เลขห้าเลขสองนะคะเลขเลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขแปดค่ะพี่น้องคะนะคะส่วนสีที่เป็นมงคลคือสีน้ำเงินสีขาวสีชมพูสีเทานะคะสีที่ไม่เป็นมงคลคือสีดำค่ะพี่น้องให้เลือกซ้ายเลือกขวามือนี้ห้องเลือกขวานะคะพี่น้องก้าวประตูออกบ้านเลยมือแรกก้าวขาออกจากบ้านมือแรกเลย ก้าวแรกของเราคือขาขวานะคะพี่น้องจะเจอความโชคดีนะคะพี่น้องคะอืมแล้วก็ จะเดินซ้ายเดินขวาออกประตูบ้านหรือจะไปทางไหนเดินทางนะคะถ้าไปขวาได้ก็คือไปนะคะพี่น้อง ค่ะซ้อเขียวก็ดีใจนำกับพี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะที่ถือหวยรัฐบาลไทยกันนะคะพี่น้องแตกบ่กี่สำนักค่ะอยู่กับซ้อเขียวก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเซียนดับ ช่องซ้อเขียวก็ได้ดับหลายเซียนอยู่นะคะ แต่ก็ดีที่มาแตกของเลขสุดของซ้อเขียวค่ะพี่น้องอ่าเซียนอื่นก็แตกวิ่งแตกหยังเขาอยู่ค่ะพี่น้องก็บ่ได้ถึงกับว่าดับจนหมดดอกนะคะพี่น้องอ่ามันเป็นครั้งนี้มันมอดเดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็จะสว่างนะคะอ่าดับมากวันนาก็สว่างอืมแล้วก็ เลขไทยนี่มากของซ้อเขียวค่ะเขาหกศูนย์ศูนย์ อ่าวิ่งศูนย์เข่าเต็มๆเลยนะคะวิ่งศูนย์วิ่งหกเข้าเต็มๆเลยนะคะจับคู่หกศูนย์ให้นะคะเข่าเป๊ะเลยค่ะถ้าผู้กลับเป็นนะคะพี่น้องเข้าบนเข้าล่างนะคะกลับเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าแม่นบ่แตกข้างบนข้างล่างเลยหกศูนย์กับเก้าศูนย์เนาะพี่น้องแล้วก็มา ระยะสุดท้ายนี่อ่าซ้อเขียวลงคลิปไปที่ขอที่ภูมิศาลเจ้าย่านะคะซ้อเขียวก็ยังให้ไปเก้าศูนย์อีกนะคะพี่น้องอืม งวดนี้ คนเบิ่งคลิปน้ำซ้อเขียวนี่ถ้าเบิ่งท่านก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ซ้อเขียวบ่ท่านได้ลงสูตรร่างบึงเพราะว่าอย่างที่อ่า งวดก่อนน่ะมันหลุย มันหลุดค่ะมันบ่เข้าบัดที่นี่พี่น้องก็ จำเลขบ่ได้เลาะจ่อๆมือจังซี่นะพี่น้องคะอ่าซ้อเขียวก็เลยต้องมา ลงเลาะใกล้ๆมือนะคะแล้วก็สรุปในทุกสำนักดังนี่ก็ขึ้นให้เร็วด้วยนะคะเช้าวันที่สิบหกลงเลยนะคะมีคนเข้าไปเบิ่งหลายพอสมควรอยู่นะคะแล้วก็ อาจจะมีสูตรสายลับนะคะสูตรสายลับนี่ก็แตกตัวกันหกศูนย์นะคะอ่า มันเป็นไปได้นะคะ เลขสูตรสายลับนี่ไปแตกตัวกันนะคะ ศูนย์หกหกศูนย์นะคะเพราะว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ความหมายของซ้อเขียวก็คือว่าเลขในวงนั้นศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ในสูตรสายลับ มาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ มันก็ต้อง มีแค่หลักศูนย์ในวันนั้น วันนั้นสิมีแค่นี้ค่ะพี่น้องถ้าเกินในห้ามซื้อสินะซ้อเขียวจะบอกแบบนี้เด้ห้ามซื้อถ้าเกินในวงนี้นะคะสูตรรังผึ้งคือกันก็มีสามคู่ที่จับให้นะคะมีศูนย์หกกับศูนย์สี่แล้วกัน หกสี่ สูตรรังผึ้งมีสามคู่ก็ไปแตกศูนย์หกหกศูนย์นะคะพี่น้องอ่าถ้ากลับหัวถ้าถ้าเส้นเหรียญเลขอีลีเนี่ยจะกลับหัวเป็นตัวกันเลยเนาะพี่น้องซ้อเขียวกับปกติก็เขียนตัวกันให้อยู่เด้แต่ว่า ไม่เขียนเพราะว่ามันจะทำให้เป็นหลายตัวนะคะอ่า พี่น้องก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่ละคนก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าหอยหอยอ่าลาวของ คุณลุงส่งนี่นะคะพี่น้องหอยลาวของคุณลุงส่งนี่แตกวิ่งนะคะ แตกวิ่งบนล่างค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แตกวิ่งสองนะคะ แตกวิ่งสองแล้วก็จับคู่ศูนย์สองสองศูนย์ให้แตกตัวกลับนะคะพี่น้องก็ถือว่าเข่าแบบโคตรโคตรเซียนจริงๆนะคะพี่น้องไม่หลุดนะคะสร้างบ่มาสามตัวอีกแต่ละ สามตัวบ่เข่าเนาะพี่น้อง แตกวิ่งสอง ถ้าวิ่งศูนย์ได้อีกก็จะมานี่ไม่มานะคะ วิ่งห้าก็มานะคะวิ่งห้ามาตัวหน้าเลยนะคะ ตัวหลักแสน นะคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนตัวตัวแสนค่ะพี่น้องเข่าเข่าคือเข่าเข่าห้าเข่าสองแต่อยู่คนละหมวดค่ะพี่น้องสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะแต่ถ้าเป็นจับคู่ก็ สองศูนย์เนาะอาจารย์ให้มาแตกศูนย์สองค่ะพี่น้องนะคะแต่ก็ยังมีเซียนอื่นๆนะคะที่เข้าตัวตรงๆอยู่นะคะคือเซียน เซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะมาสองงวดแตกทั้งสองงวดค่ะพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็ได้เนาะค่ะจะอยู่ในคลิปเดียวกันกับ เซียนกุจับและเซียนอุดรคือคู่นี้สามเซียนนี้มาปะทะกันนี่ ไม่มีใครเหนือใครค่ะพี่น้องมาแบบชิ่งกันออกชิ่งกันเกิดอีหลีค่ะพี่น้องเออนาเขาไปติดตามนะคะฝากเขาไปติดตามด้วยนะคะหวยลาวลุงส่ง หวยไทยหวยรัฐบาลนะคะของเซียนอุดรเซียนกุจับเนี่ยแล้วกับผู้ใหญ่ใจดีนี่นะคะฝากนะคะเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะเขาไปเบิ้งตัวเลขแนวทางมีดีๆให้เยอะแยะนะคะแต่ว่า อันผู้มาใหม่ก็ยังบ่ทันรู้เนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางเขาจะไปนำเอาของไผแม่นบ่คะจะไปตามเซียนใดค่อยสิได้ไปตามเซียนใดค่อยสิถึงแม่นบ่อ่าส่วนอ่า เลขห้าน้อยนี่ซ้อเขียวให้ไปตามเซียนสายลับนะคะสายลับแตกทุกวันฟันทุกหน่วยจริงๆวันที่สิบหกแตกสามหน่วยค่ะพี่น้องโอ้ดีใจน้ำไหลบ่น้ำซ้ำพี่น้องยังมาถือเลขบนเลขล่างน้ำซ้อเขียวอีกศูนย์หกกับอัน หกศูนย์กับเก้าศูนย์ค่ะพี่น้องโอ้ซ้อเขียวดีใจอย่างแห้งค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ จังใดซ้อเขียวก็ฝากไว้เนาะไปติดตามหวยลาวของคุณลุงส่งนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะ อ่าสิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะอยู่แก่ได้เนาะแบบนี้เนาะออกตั้งแต่อัน เลขเข้าเจ้าขึ้นมาเป็น ดี เอ็น เอ เลขเพิ่นอยู่ไสละบัดนี้พี่น้อง เอา ซ้อเขียวก็ เตรียมไว้อยู่แต่ว่าเตรียมไว้เลือกโทษ <laughs> นะคะเตรียมไว้เลือกเกินไปเพราะว่ามันหลายเซียนค่ะพี่น้องนี่ค่ะเลขเอ่อของคุณลุงส่งนะคะ นี่ ค่ะเลขของคุณลุงส่งนะคะเตรียมแคปหน้าจอเตรียมจดสมุดปากกาขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามหวยลาวของคุณลุงส่งวันวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดหวยลาวของคุณลุงส่งนะคะวิ่งศูนย์กับเจ็ดบนล่างค่ะพี่น้องจับคู่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นะคะเด่นไปที่ศูนย์สองและศูนย์ห้านะคะส่วนเด่นเจ็ดนะคะวิ่งเจ็ดจับคู่ให้เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้าเด่นไปเจ็ดสองและเจ็ดเก้านะคะ อ่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดและเก้าเก้าค่ะพี่น้องสามตัวอาจารย์จับให้เจ็ดศูนย์สอง หกเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆค่ะที่ให้เป็นตัวเลขแนวทางมาเพื่อ อ่า ให้พี่น้องได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะพี่น้อง ค่ะ หวยลาวลุงส่งนะคะงวดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ หลังจากแตก สองศูนย์ และวิ่ง ห้า วิ่ง สอง เข้าจริงๆค่ะพี่น้องมาจับตัววิ่งให้ใหม่งวดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด วิ่ง ศูนย์ วิ่ง เจ็ด บนล่างค่ะ จับคู่ วิ่ง ศูนย์ ให้ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เด่น ศูนย์สอง ศูนย์ห้า จับคู่เจ็ด จับคู่เด่นเจ็ดให้ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เด่น เจ็ดสอง และ เจ็ดเก้า ค่ะพี่น้อง เบิ้ล เจ็ดเจ็ด และ เก้าเก้า ค่ะพี่น้องคะส่วนสามตัวจับให้ เจ็ดศูนย์สอง หกเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะอาโชคดีไม่ใช่ความสุขจงบังเกิดแก่พี่น้องให้พี่น้องโชคลาภไปน้ำกันมีโชคมีลาภน้ำกันไปกับซ้อเขียวและของหวยลาวคุณลุงส่งนะคะติดตามด้วยกันนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะพี่น้องคะเอาจังไดก็ขอฝากหวยลาวคุณลุงส่งไว้หลังจากแตกแล้วแตกอีกแตกปังๆนะคะพี่น้องอ่าส่วนห้าน้อยผู้ใดรอของคุณลุงส่งกะรอไปอีกก่อนนะคะเพราะว่าอาจารย์ยังจับหลักให้แบบเน้นน้อยไผ่น้อยมั่นอยู่นะคะพี่น้องอ่าตอนนี้กำลังใกล้เคียงแล้วนะคะอาจารย์กำลังใส่หัวปันอยู่พี่น้องอ่ะขอบคุณขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆที่ยอมเสียสละเวลามาทำตัวเลขให้เราได้จับใจใช้สอยพิจารณาค่ะพี่น้องคะอ่ะขอบคุณขอบคุณโชคดีไม่ใช่อำนาจพระเจ้าเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ